ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะฮะกับบทวิเคราะห์บอลประจำวันเสาร์ที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2563 นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากดูตารางบอลนะโปรแกรมบอลรุ่นต่างหรือผลบอลสดๆและบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.rakaball.net นั่นเองนะครับผมและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะ ซึ่งตอนนี้นะพวกเขามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผมและอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจากช่อง channel YouTube ราคาบอลนะเพียงแค่เท่านี้นะท่านก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะตอนนี้นะผมมีสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ AI ปี 2020 ที่มีความแม่นยำ 90% เนี่ยแจกให้ด้วยนะครับผมและยังมีสูตรบาคาร่าไปให้ใช้แบบฟรีๆอีกด้วยนะครับผมโอเคครับงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะครับซึ่งฟุตบอลวันนี้นะก็มีเตะกันอยู่หลายคู่เลยทีเดียวนะครับผม เป็นฟุตบอลเบรุตพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะฮะเป็นด้านของลูกเบสนะครับผมจะดวลกับทางด้านของ FC มินนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะฮะ สถิติ 5 นัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านลูกเบสนะครับผม 5 นัดหลังสุดของเขาสามารถชนะมาได้ 2 นัดนะฮะเสมอ 1 นัดและหลุดแพ้ไป 2 นัดนั่นเองนะครับผมซึ่งฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมแต่ 3 นัดหลังสุดของเขาเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะพวกเขาไม่สามารถชนะใครมาได้เลยนะใน 3 นัดหลังสุดนะแบ่งเป็นเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 2 นัดนั่นเองนะครับผม ส่วนหน้าของทีมเยือนนะอย่าง FC มินนะผม 5 นัดหลังสุดนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกันนะเพราะก็สามารถชนะมาได้ 2 นัดเสมอนัดและหลุดแพ้ไป 2 นัดเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่ เปิดบ้านแพ้ทางด้านของบาเต้บริซอฟไปด้วยสกอร์3-0เลยทีเดียวนะและเป็นการแพ้มา 2 นัดติดต่อกันแล้วด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของลูกเบสนะผมที่ได้เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของเขาทั้ง2ทีมเนี่ย ก็ดูจะเป็นทางด้านของFC มินที่สามารถทำได้ดีกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะแพ้มา 2 นัดเนี่ยแต่ ใน 3 นัดเนี่ยพวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้ 1 นัดนั่นเองนะครับผมใน 3 นัดหลังสุดนะฮะซึ่ง 2 ทีมนี้นะต้องบอกว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับผมซึ่งถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมแล้วนะฮะก็ ดูสูสีกันมากเลยทีเดียวนะฮะและถ้าดูจากความได้เปรียบแล้วเนี่ยเป็นทางด้านของลูกเบสนะที่มีความได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะเพราะพวกเขาได้เล่นในบ้านของตัวเองนั่นเองนะครับผมซึ่งฟอร์มในบ้านของเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะเพราะก็สามารถชนะมาได้3นัดมีหลุดแพ้ไป 2 นัดเท่านั้นเองนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนอย่าง FC มินนะครับผมเกมนอกบ้านของเขาก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสามารถชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นจากการลงเล่น 5 นัดหลังสุดนะซึ่งเกมนี้นะผมขออยู่ทางด้านของรุค เบรสต์น่าจะดูดีกว่านะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะรุค เบรสต์เปิดบ้านเฉือนชนะ FC มินนะครับผม2-1 นั่นเองนะครับผมงั้นเราไปต่อที่คู่ที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับผมเป็นทางด้านของวิเทปนะครับผมจะดวลกับทางด้านของดินาโมเบรสนะซึ่งคู่นี้น่าจะ เตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติ 5 นัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางด้านวีเทปนะฮะสามารถเอาชนะมาได้ 2 นัดเสมอนัดและหลุดแพ้ไป 2 นัดนั่นเองนะฮะฟอร์มโดยรวมเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็เพิ่งจะเจ้าทางด้านของ FK สลุกมาด้วยสกอร์1-1 นั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านของทีมเยือนนะ5นัดหลังสุดสามารถชนะมาได้ 3 นัดและเสมอนัดและหลุดแพ้ไปเพียงแค่ นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะอิสล็อกมาได้ด้วยสกอร์3-1 อีกด้วยนะและเป็นการชนะมา2นัดติดต่อกันแล้วด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้น่าดินาโมเบสนะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของ FC วีเทปนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของเขาทั้ง2ทีมเนี่ยดูจะเป็นด้านของดินาโมเบสที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าดูจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้ใน5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นด้านของดินาโมเบสนะที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง4นัดเลยทีเดียวและเสมอไป1นัดนั่นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดดินาโมเบสเนี่ยพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะวีเทปไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับผมซึ่งเกมนี้นะผมก็ขออยู่ทางด้านของดินาโมเบส น่าจะดูดีกว่านะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะเล่นนอกบ้านก็ตามทีนะฮะเพราะถ้าดูจากสถิติการเจอกันแล้วนะครับผม5นัดหลังสุดนะวีเต็ปพวกเขาไม่สามารถชนะดินาโมเบสมาได้เลยนะครับผมส่วนฟอร์มของทางด้านของดินาโมเบสก็ทำได้ดีกว่าอีกด้วยนะครับผม สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะดินาโมเบสบุกไปเอาชนะวีเต็ปนะครับผม2-1เลยทีเดียวนะครับงั้นเราไปต่อที่คู่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะเป็นทางด้านของบาเต้โบริซอฟนะจะดวลกับทางด้านของตอร์ปิโดโซติโนนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้น่าจะเตะกันดึกหน่อยนะครับผมเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนั่นเองนะครับผม งั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติ5นัดหลังสุดของด้านบาเต้โบริซอฟนะครับผม5นัดหลังสุดของเขาสามารถเอาชนะ มาได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นเองนะและหลุดแพ้ไปถึง3นัดเลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมเขาน่าถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะเพิ่งบุกไปเอาชนะ FC มินมาได้ด้วยสกอร์3-0ก็ตามนะครับผมส่วนหน้าของทีมเยือนนะอย่างตอร์ปิโดโซติโน่นะ5นัดหลังสุดนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเพราะเขาสามารถเอาชนะมาได้3นัดนะและหลุดแพ้ไปเพียงแค่2นัดเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดนะก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะ Energetic BGU นะมาได้ด้วยสกอร์2-0 เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของบาเต้บริซอฟนะที่ได้เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาทั้งสองทีมเนี่ย ดูเป็นทางด้านของตอร์ปิโดโซติโน่นั้นที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าดูจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้นะเป็นทางด้านของบาเต้บริซอฟที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทางด้านของตอร์ปิโดโซติโน่ที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะผมขออยู่ทางด้านของตอร์ปิโดโซติโน่นะน่าจะดูดีกว่านะครับผม สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะตอร์ปิโดโซติโน่บุกชนะบาเต้บริซอฟนะครับผม2-0 เลยทีเดียวนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามไว้ด้วยนะครับผม และก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครท่านใดนะที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะพวกเขามีโปรโมชั่นแจกมากมายเลยทีเดียวนะสำหรับใครท่านใดที่สนใจนะก็สามารถอ่านรายละเอียดข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะและอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจากช่อง Channel YouTube ราคาบอลนะเพียงง่ายๆเท่านี้นะท่านก็ได้รับสิทธิพิเศษมากมายตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะซึ่งตอนนี้นะมี สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ AI ปี 2020 ที่มีความแม่นยำ 90% และสูตรบาคาร่าแจกให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครท่านใดที่สนใจก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ